สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า The Fall ทู นั่นเองนะครับเป็นเกมมือถือ FPS ที่เหมือนได้แรงบันดาลใจมาจาก Dying Light นั่นเองทุกผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศภาพกราฟิกในเกมนี้กันครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองทุกผู้ชมครับสำหรับเกม The Fall ในภาคที่สองนั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้นะเดี๋ยวลองไปดูบรรยากาศภาพกราฟิกในเกมตอนเล่นกันครับมาแล้วนะครับผมก็เหมือนขับมอเตอร์ไซค์มันจอดจริงๆมันจะเป็นเรื่องเล่านะครับ นี่อันนี้จะเป็นบรรยากาศภาพกราฟิกในเกมนั่นเองผู้ชมครับเดี๋ยวมันมีการปิดในส่วนของตัว เสียงอะไรไม่ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับในกระเป๋า ตอนนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับมีเพียงแค่รถนะครับ มีซอมบี้อยู่นะครับ อุ้ยอาวุธมาเต็มว่ะ เอาเรื่องว่ะ คือตอนนี้มันมีเหล่าซอมบี้นะครับ เอาแบบ safe ๆก็น่าใช้ธนูนะครับ safe ไหมเนี่ย เฮ้ย อ๋อธนูก็มีลูกนะ ก็มีอยู่แล้วนะคิดว่าแบบจะให้แบบ ชิวๆนะครับ เปลืองอยู่นะ ถ้าแบบนี้คือเปลืองอยู่นะ เดี๋ยวอยู่ในปั๊มน้ำมันร้างนะครับ อ่าฮะ เก็บลูกธนูได้ไหมเนี่ย เก็บได้ไหม โอเคคือข้อดีนะครับ ยิงไปแล้วสามารถอ่ามันเก็บได้ เออโอเคอยู่นะครับ เฮ้ยทำไมข้างบนมันเป็นมันอูซี่ใช่ไหมเนี่ยทำไมมัน แปลกๆสำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัยเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center ดูกันนะว่าจะเป็นจังไหนกันบ้างนะครับ อือฮึ โอเค อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนกันเอ่ย อ่าฮะ เราไปไหนดีเลยท่านผู้ชม หรือต้องวิ่งออกอตัวถนนไปนะครับถนนทางด้านซ้ายมือมันปิดอยู่นะครับ แต่ตรงเนี้ยเราก็สามารถวิ่งมาได้นะคิดว่าอาจจะใช้ทางนี้หรือเปล่านะ คือถ้ามันติดมันก็ไม่ใช่ไง โอ้ my god อ๋อเดี๋ยวมันมี มันกดดูได้ไหมเนี่ย กดดูไม่ได้กดดูไม่ได้กดดูไม่ได้ เดี๋ยว แล้วเหล่าซอมบี้อยู่ไหนกันหมด เราอยู่ตรงปั๊มอะครับปั๊มอยู่ตรงนี้นะ อืม อ๋อเติมน้ำมันก่อน ทีนี้เติมน้ำมันไม่ได้นะครับเข้ามาตรงนี้ไอ้ผมก็ไปล่าซอมบี้อยู่ นะ ล็อกนะครับ อ่า you can jump นะกด jump ขึ้นมากดแท็บสองทีนะครับจะเป็นการ jump เข้ามา ในนี้น่าจะมีซอมบี้อยู่ ดูลาดราวแล้วนะครับคิดว่าน่าจะใช่นะ อ่าฮะ มีของด้วยเน่เน่นั่นเน่นั่นเน่ โอเคทำการ connect ไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนี่ครับ อ่าให้หากุญแจ เฮ้ย ทำไมเดินโอ้ my god เพื่อยัง โอ้ท่านผู้ชมครับ มากันแล้วครับ เราซอมบี้นะครับ โอ้ my god โอ้ my god วิ่งก่อนเร็ววิ่งก่อนเร็ว โหเปิดมาแบบอลังการงานสร้างเลยนะถึงภาพกราฟิกอาจจะไม่ได้แบบเจ๋งอะไรขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยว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  กระสุนหมดนะครับเขาให้หากุญแจนะครับแล้วก็หาทางออกนะครับ อ่ะ จัดการก่อน โอเคเหลือตัวเดียวครับ เฮ้ย อะไรนายจะไม่เป็นอะไรเชียวเหรอ โอเค มันกระสุนแล้วนะครับ เฮ้ย กลายเป็นแบบเออสารเคมีอะไรบางอย่างนะครับผมไม่ค่อยชอบปุ่มที่แบบเออไอ้นี่เลยอ่ะ เนี่ยเดินชนอีกได้ไหมเออ อ่ะวิ่งไปก่อนนะครับ เหมือนทางนั้นขวาตรงเนี้ยมันมีอะไรอยู่นะครับ นี่ไงกุญแจ นะเข้ามาในนี้นะครับ คิดว่าจะเข้ามาในนี้โหเปิดมาแบบอลังการเวอร์นะ ใช่ไหม โอเค ใช้กุญแจสิครับ โอ้ my god เราใช้แบบปืนหมดแล้วอยากได้ปืนพกมากกว่านะ โอเค เฮ้ย น่าจะหนีออกไปได้แล้วมั้ง อ่าฮะ เข้าไปมันจะโดนพิษอะไรไหมไม่โดนนะครับ เดี๋ยวลองสำรวจดูก่อนนะครับเผื่อมีไอเทมอะไรบางอย่างที่แบบ หลงเหลืออยู่ที่แบบเราไม่ได้หา ไม่น่ามีนะคิดว่าแบบนี้นะครับ โอ้ my god คือน่าสนใจนะครับสร้างเกมเป็นเนื้อเรื่องแบบนี้นะครับทีนี้เราลองไปด้านล่างเหรอ เฮ้ยเอา อ๋อนี่ไง นี่ก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับ
این چی بود دیدم؟ چرا انقدر شاخ و برگ داشتن؟
โอ้ทีนี้มันลุยโอ้
چقدر عجیب بودن.
คือเอาชีวิตรอดแบบ horror หรืออะไรแบบนี้เลยนะ มีการ save นะครับเก็บ item หน่อยดิ อะไรวะเนี่ย กระสุน เฮ้ยหาขอกระสุนที่มันตรงกับอาวุธที่เรามีได้ไหม คือมันถังอะไรนี่ คือต้องไปทางไหนนี่ เอาทางนี้ไปไม่ได้โอเค มีแต่ลูกธนูคู่ใจ อืม อ๋อเขาบอกให้หาทางออก นี่ไงทางออกแต่จะไปไงอ่ะ โดดขึ้นไปเหรอ ผมว่าผมน่าจะติดตรงนี้นานแน่เลย หรือตอนนี้ทำอะไรได้ไหม อ๋อนี่ไง เอา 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 เสียงซอมบี้มาจากไหนวะเนี่ย โอ้โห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  พี่ซอมบี้บั๊กหรือเปล่า หมดแรงกระทันหัน มันจากท่อน้ำนะครับ ถือว่าใช้ได้นะเอาชีวิตรอดแบบ horror แบบนี้นะครับผม ถือว่าน่าสนใจ โอ้มีซ้ายไปไม่ได้มีขวาไปขวาก่อนแล้วกัน เจออะไรหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่สำรวจไปก่อน ไปไม่ได้ละ กลับไปครับไปไม่ได้ก็กลับไปนะ ก็เหลือทางข้างหน้านะครับ ไปครับไปครับ โอ้โหใครที่แบบกลัวที่แคบนะ ผมว่าจบเลยนะ นี่ครับ มาแต่เสียง อย่ามาเห็นตัวได้ไหมเกียรสู้นะครับ ไปครับโอ้โหทางแม่งซับซ้อนไปเรื่อยนะเอาเป็นว่าก็น่าจะพรีวิวตัวเกมให้ท่านผู้ชมได้ชมกันประมาณนี้เอาเป็นว่าใครสนใจลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ